เฮ้ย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 โอ้ยรุนแรงโอ้ยว้ายช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยหมาป่ามากินไก่เทนว้ายว้ายเดี๋ยวจะโดนนะทำตัวน่ารักอย่างเงี้ย
ผ่านได้
ย้อนแสงวะปาร์ตี้ปิดกระจกไว้ทีมงานอาบ
ดูดิ
ปิดกระจกไว้เตอร์ปิดกระจกไว้เดี๋ยวโป้เดี๋ยว
ไอเทน เทน
ทีมงานอาบน้ำ
ตรงฟองขาด
ทีมงานอาบน้ำส่วนตัว
โอ้โห
อุ้ยไม่ไม่ไม่เอาใส่ใส่หัวพอแล้วนะพอแล้วนะ
เอาใส่บอล
เออพอแล้วน้อง
ให้ป้าต้อมกดรีโมทให้ต้อม
น้ำจิ้มไหนอร่อย
นั่นแหละตรงนู้น
อร่อยอ่า
โอเคใช่ไหมพี่นุ่นพี่มิว